สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สำหรับงานวันนี้มาทำอะไรกันบ้างเอ่ย
วันนี้พวกเราก็ได้มีเกียรติมาร่วมงาน Let's Celebrate ของเซ็นทรัลนะครับ 2022 นะครับผมที่เซ็นทรัล at เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ
ใช่เลยครับ
จริงๆก็ถือเป็นงานแรกๆของพวกเราเลยที่เหมือนได้มาเจอแฟนคลับทุกๆคนนะครับ
ใช่ใช่ๆๆ
หลังจากที่ซีรีส์ Y Destiny ของพวกเราได้ออกมานะครับ จริงๆก็คิดถึงทุกคนมากๆคือก็จะมีการพูดคุยกันในโซเชียลหลายๆครั้งว่าแบบอยากเจอพี่ๆแฟนคลับเพราะทุกคนก็คอย support พวกเรามาตลอดวันนี้ได้มาเจอก็ค่อนข้างดีใจ
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างคะได้มาเจอแฟนๆครั้งแรกเลยหลังจากซีรีส์เรามีกระแสมาแล้วเพิ่งได้เจอแฟน
เอาจริงๆเมื่อกี้ก่อนขึ้นเวทีคือตื่นเต้นมากเพิ่งหันไปบอกก่อนว่า
ใช่
ไม่ได้ทำอะไรอย่างงี้นานแล้วตื่นเต้นมากแบบตื่นเต้นจริงๆอ่ะ
ใช่ แบบทำตัวไม่ถูกว่าแบบเจอพี่ๆแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบคิดถึงมากแล้วก็ดีใจที่แบบโอ้โหทุกคนยังให้การต้อนรับพวกเราดีขนาดนี้มาตลอดนะครับ
ใช่
ดีใจ
อ่ะแล้วนอกจากนี้แล้วเราสองคนเนาะถ้าสมมติว่าให้เลือกของขวัญปีใหม่อย่างเงี้ยคนละชิ้นอย่างเงี้ยอยู่ในเซ็นทรัลอย่างเงี้ยอยากเลือกอะไรกัน
คนละชิ้นเหรอโอ้โห
อืม
<laughs> จริงๆ
หลายชิ้นได้ไหมอะ
<laughs> หลายชิ้นเลยเหรอ เลือกให้ตัวเองหรือเลือก
ให้กันละกัน
อ๋อเลือกให้กันละกัน
<laughs> น้ำหอม
ของ น้ำหอม
ก่อนชอบน้ำหอมครับ
ของผมน่าจะเลือกเป็นเครื่องชงกาแฟให้กังครับ ใช่ เพราะว่าเขาชอบกินกาแฟ
อยากให้เขาเชิญชวนมางานวันนี้ของเรานิดนึงค่ะ
ครับผมก็จริงๆ
อืม
อยากเชิญชวนทุกคนนะครับ มางาน Central Let's Celebrate 2022 นะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีแผนว่าจะไปเที่ยวที่ไหนในปีใหม่นี้
ใช่
ก็อยากเชิญชวนทุกคนพาครอบครัวพ่อแม่พี่น้องมาเที่ยวที่นี่ได้ เพราะว่ารับรองว่ามีความ festive แน่นอนดูจากฉากหลังได้ม้าหมุนก็มาอยู่กลางเซ็นทรัลได้
ดู จากชุดพวกเรา
ใช่ก็คือจะมีซานตาคลอสมาอาจจะมีมาการแจกของขวัญแบบเซอร์ไพรส์ได้อะไรอย่างนี้
ใช่ครับ
แต่รับรองว่านอกจากของขวัญแล้วก็จะมีพาเหรดมีการร้องเพลงหรือมีกิจกรรมแจกอะไรของมากมายนะครับสำหรับใครที่ต้องการความ festive ในช่วงนี้ก็มากันได้ห้ามพลาดครับ
แล้วก็งานเนี่ยจัดที่5สาขาเลย
ใช่
ก็มีเซ็นทรัลปิ่นเกล้าเซ็นทรัลชิดลมเซ็นทรัลขอนแก่นแล้วก็เซ็นทรัล
บางนาเซ็นทรัลลาดพร้าวแล้วก็เซ็นทรัล at เซ็นทรัลเวิลด์ครับผม
บางนาแล้วก็ที่นี่ครับเซ็นทรัลลาดพร้าวด้วย ถูกต้องครับ
ใช่วันที่ 16 ธันวาจนถึงวันที่ 26 ธันวาคมครับ
ถึง 26 ธันวาครับ
มากันเยอะๆนะครับ
ปีใหม่นี้เราสองคนมี plan อะไรยังไงกันบ้างคะ
มีแผนอะไรยังไง
เอาจริงๆคือไม่มีเลยนอกจากมาแค่ที่เซ็นทรัล
จริงๆ
at เซ็นทรัลเวิลด์เลยครับผ่ม
ใช ก็คงมาสิงกันอยู่ที่เซ็นทรัลเนี่ยแหละครับ เพราะว่าพวกเราก็เซ็นทรัลก็คือเปรียบเสมือนบ้านสำหรับพวกเราบอกแล้วว่าถ้าใครมางาน
ถูกต้อง
Let's Celebrate 2022 เนี่ยก็อาจจะเจอพวกเราได้นะครับ เพราะว่าก็เดินๆกันอยู่เนี่ยแหละเลือกซื้อของขวัญกันครับ
แล้วเราสองคนในปีหน้ามี plan อะไรยังไงกันบ้างเอ่ย
อืม
ปีหน้าใช่ไหมครับพูดถึงผลงานหรือเปล่าอย่างเงี้ยผลงานของพวกเรา
อื ม พูดได้เหรอ
พูดได้เลยแบบพี่กังพูดเลย
<laughs>
เพราะว่า Y Destiny แบบกระแสแรงมากแปลว่าต้องมีเรื่องต่อไปแน่นอน
ครับปีที่ผ่านมาเราก็มี
ใช่
Y Destiny เนอะแล้วก็ปีหน้าเราก็มีซีรีส์ออกมาให้รับชมกันแน่นอนครับแต่ว่าตอนนี้รายละเอียดเรายังแบบขอเก็บไว้ก่อน
ใช่ ใช่ ขอติดไว้ก่อน
แต่ว่ามีแน่นอน
ให้ลุ้นกันนะครับ
ช่วงนี้กำลังเวิร์กช็อปกันอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ ดูเดือดมาก เพราะว่าพวกเราคือต้องการความแบบบอกเลยว่าซีรีส์เรื่องนี้ท้าทายมากๆ แต่ยังไม่สามารถพูดอะไรได้มากกว่านี้แต่ใช่รับรองว่าพวกเราทุกคนไม่ว่าจะเป็นนักแสดงหรือว่าทีมงานทุกคนคือตั้งใจแบบสุดๆอ่ะอยากให้เห็นแล้วอ่ะตอนเนี้ย
ได้แค่นี้
คือมีความแตกต่างจากที่เคยเจอใน
โอ้โห
ตอน Day เลยใช่ไหม
แตกต่างเลย
โอ้โหแตกต่างเลยถ้าเรียกว่า Y Destiny คือจันทร์ถึงอาทิตย์อันนี้คือวันหยุดนักขัตฤกษ์ <laughs> เพราะว่าไม่เหมือนใครแน่นอนอันนี้พูดเลยครับ
ยังคงเป็นซีรีส์วายอยู่
<laughs> ใช่ก็จะมีความวายอยู่ครับผม
แล้วแสดงว่าถ้าเป็นซีรีส์วายแล้วแสดงว่ามีความเสิร์ฟความจิ้นความฟินมากเลยใช่ไหม
โอ้ย โอ้ยอันนี้อาจจะพูดมากไม่ได้เดี๋ยวผู้กำกับคือหยิกเตรียมตัวหยิกแล้วผู้กำกับถ้าดู <laughs> เตรียมตัวหยิกถ้าพูดมากกว่านี้แต่รับรองว่าทุกคนประทับใจแน่นอนครับถ้าผลงานออกมา
หยิกหยิกข้างหลังหยิกหลัง ความสนุกความแซ่บครบแน่นอนครับ
ใช่ครับ
บอกนิดนึงจะเป็นอะไรเกี่ยวกับอะไรยังไงประมาณไหน
อุ้ยตอนนี้คือกำแน่นมากเพราะกลัวหลุดมากๆคืออย่าง ไปอีกงานหนึ่งเนี่ยพอโดนถามเราก็จะเอ๊ะผู้กำกับมีการรีทวิตว่าใครเป็นคนปากโป้งเรื่องนี้เริ่มโดนแล้วก็เลยแบบไม่ได้ไม่ได้ห้ามห้ามห้ามพลาด
ยังคงทำงานกับพี่ชีวินเหมือนเดิม
ชีวิตใช่ครับ
ใช่ครับผม
พูดถึงพี่ชีวินนิดนึง
พูดถึงพี่ชีวินนิดนึงจริงๆก็โอ้โหร่วมงานกันมาแบบว่าขนาดช่วงโควิดเราก็ยังได้แบบมีการพูดคุยงานกันอยู่ก็เรียกว่าการทำงานร่วมกับพี่ชีวินเนี่ยทำงานกันมาตลอดแล้วก็เป็นคนที่ทำด้วยแล้วรู้สึกสบายใจมากๆครับผม
อยากฝากบอกว่าอย่าเครียดมากครับแล้วก็ใช้ชีวิตได้สนุกสนุกมาก
ใช่ อีกอย่างอยากบอกพี่ชีวินว่าพักผ่อนหน่อยอันเนี้ยต้องบอกพักผ่อนหน่อยปีใหม่พักผ่อนบ้างอย่าบ้างานจนเกินไปนะครับ
เพราะว่า ว่า ใช่
อ่ะแล้วเราสองคนอย่างเงี้ยในช่วงที่นอกเหนือจาก เวิร์กช็อปอย่างเงี้ยที่แบบ Y Destiny จบไปอย่างเงี้ยเราสองคนมีการฝึก skill หรือความสามารถอะไรของเราส่วนตัวกันบ้างมีการ train อะไรส่วนตัว
อ๋อ train อะไรมาบ้างใช่ไหมครับจริงๆพวกเราสองคนก็มีไปเรียน acting เพิ่มเติมของตัวเองทั้งสองคนครับเพราะว่าเราก็เหมือนพอได้มาทำตรง
ใช่ครับ
Y Destiny แล้วพวกเราทั้งสองคนก็รู้สึกชื่นชอบการแสดงมากๆแล้วก็แบบเราก็อยากพัฒนา ความสามารถเพราะว่าพอโควิดมันหยุดไปอย่างเงี้ยเราก็กลัวว่าเอ๊ะความสามารถหรือว่าแบบว่าที่เราได้ฝึกฝนไปเนี่ยมันจะทื่อลงหรือเปล่าก็พยายามแบบ active ตลอดเวลาครับกลัวอยากให้แฟนคลับทุกคนที่เขาได้ดูผลงานของพวกเราเนี่ยไม่ผิดหวังครับผม
ใช่ครับมีไป train ตลอดเวลาครับ
มีฝึก skill ดนตรีกีฬาหรืออะไรอื่นๆไหม
<laughs>
<laughs> เป็นการอ้อมมาเป็นการอ้อม
อันนี้ถามแบบไม่รู้อะไรเลย
ไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวรอดูดีกว่าว่าจะมีอะไรไหมนะ
แสดงว่า skill นี้อยู่ในซีรีส์เรื่องใหม่แน่นอน
<laughs> ก็มีบ้างครับมีบ้างมีบ้างแต่อะไรนะ
อืม <laughs>
อาจจะเป็นการพูดครับฝึกฝนเรื่องการพูดอะไรอย่างนี้ <laughs> พูดเก่งขึ้น
พูดแบบ พูดฝึกพูดฝึกการแสดง
ใช่
ก็ได้ทำท่าหน่อยนิดนึง
เออ
ไม่ใช่
นะ
ครับ
อ่ะงั้นพูดถึงช่องของตัวเองหน่อยช่องของเราสองคนมีการอัปเดต
ช่องกังกร
<laughs>
<laughs> ทุกครั้งโดนถามอันนี้ให้กังตอบแล้วกัน
ก็เร็วๆนี้ก็จะมีคลิปออกมาใหม่ครับซึ่งเร็วๆนี้ตั้งแต่กี่เดือนแล้วไม่รู้
ตั้งแต่กี่เดือนไม่รู้
ก็ยังไม่มีคลิปออกมาใหม่สักที
ใช่เป็นปริศนาครับผมยิ่งกว่าซีรีส์เรื่องต่อไปของพวกเราก็คือปริศนาว่าช่องกังกร Official จะลงคลิปเมื่อไหร่
จริงอ่ะจริงจริงๆคือเราหาคนตัดไม่ได้
<laughs> ไม่มีใครตอบได้ ใช่ครับ หลักๆก็คือคนตัดบวกกับว่าพอเป็นช่วงโควิดเราก็ไม่สามารถที่จะแบบไปถ่ายทำหรือทำคลิปอะไรเพิ่มเติมได้ครับก็เลยแบบว่าหยุดพักผ่อนไปฝึกฝนด้านการแสดงหรือฝึกฝนด้านเวิร์กช็อปอะไรอย่างนี้เกือบหลุดแล้ว
อืม อืมเกือบแล้วนะ <laughs>
แต่บางคนเขาก็ถ่าย vlog อยู่ในบ้านไงไม่ได้ออกไปไหนเขาก็ถ่ายลงกัน
ผมหมดมุกแล้วในบ้าน <laughs> ไม่รู้จะทำอะไรแล้วตอนนี้
งั้นฝากติดตามของเราผลงานของเราสองคนหน่อย
ใช่ครับผมก็ยังไงขอฝากติดตามผลงานของพวกเราทั้งสองคนทั้งกังและก็กรนะครับทาง Instagram ส่วนตัวด้วยนะครับหรือว่าทาง Instagram ของสังกัดนะครับ conversationthailand หรือว่าทางซีรีส์ก็สามารถติดตามได้ทาง Instagram ของ Copy A นะครับผม <laughs> ลิ้นเริ่มพันแล้ว
เท่านี้ครับผม
Copy paste มากเลย
Copy paste ปะ
ติดตามอยากให้ติดตามจริงครับ
อยากให้ติดตามครับผม
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ